สูตรโบราณดั้งเดิม เพิ่นบ่หาอันกรรไกรมาให้ก็นี่ล่ะ บ่งาม ว่าแต่มันมีฮอยเก่ามันอยู่ แต่ว่าก็เฮ็ดระวังไว้จักหน่อย มันสิตับมือของ <laughs> ตับมือของนี่ไปเลยเด้ เออ พะนะ เพิ่นว่า คันสิไปยืมกรรไกรตัดหญ้าอยู่บ้านเดือ เพิ่นบ่แพงดอก แต่ว่าเพิ่นหาบ่พ้อ <laughs> เจ็บไปดีโพด แต่ก่อนเห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดดอกว่านี่ สูตรนี่ อันนี้มันต้องใจเย็น คันใจร้อนบ่ได้ ขาดนิ้ว ผู้ใดก็ร่วมทำบุญก็ซื้อมาให้อาตมาเด้อ ว่ามันก็สิแถวยาวอยู่ เอา